ครับสวัสดีครับ สวัสดีตอนเย็นๆนะครับ พารับชมตลาดคลองถมครับถนนคนเดินครับลำปางครับ โอเคครับ ไปเรื่อยๆครับนี่ปลาเผาครับ ฝนใกล้จะตกแล้วครับมืดมาเลยครับ ปิ้งย่างครับ ฝั่งนี้เป็น ผ้าม่าน พ่อค้าเก็บแล้วครับ เดี๋ยวพาเดินรอบนึงครับ ก็เดินไปเรื่อยๆนะครับรับชมไปเรื่อยๆครับ สบายๆครับ มีวงดนตรี เปิดรับบริจาคสุนัขจรจัดด้วยนะครับ อยู่ฝั่งโน้นครับ เดี๋ยวเรารีบไปครับ มันลมเริ่มมาแล้ว นี่ นี่ครับ พ่อค้าแม่ค้าเริ่มเก็บกันแล้วครับ ลมมันมาครับลมมัน <coughs> เริ่มแรงขึ้นมา <coughs> ขออภัยครับ เป็นของเด็กเล่นครับ ตุ๊กตาอะไรประมาณนั้นครับ อ๋อเป็นตุ๊กตาเล็กๆชิ้นละ5 บาท10 บาท เค้ก ขนมเค้ก โอ้ผักสดก็มีครับ แคนตัสก็มีครับแคนตัส แผงผักสดครับนี่ ผมเทสไม้ด้วยนะ ซื้อไม้มาใหม่ครับ แล้วก็เก้งช้างครับนี่ ตัวละ100พ่อค้าแม่ค้าทยอยเก็บนะ ตรงนี้เป็นสินค้ามือสองครับ เก็บแล้ว ข้าวจี่นายพันล้านอันนี้ เคยกินไหมครับนี่ข้าวจี่ เอาข้าวเหนียวมาปั้นเป็นก้อนนะครับแล้วก็ชุบไข่แล้วก็ไปปิ้งย่าง วัดประตูป่องครับนี่ ปิดแล้วครับตรงนี้เป็นด้านหลังครับ โอเคนี่ ฝั่งนี้ พ่อค้าแม่ค้าสู้ชีวิตครับมันเป็น ข้าวโซนอาหารครับ เขา โอ้โห น่าจะปิดคลิปแค่นี้ครับเดี๋ยวกลับบ้านไม่ทัน ขออภัยครับผม ไม่จบคลิปอ่ะ เดี๋ยวเดินอีกนิดก็ได้ครับ ข้าวซอย35 บาท <laughs> แม่ค้ามีลุ้น <laughs> ทอดมันครับเนี่ย ขนมจีนน้ำเงี้ยวครับเนี่ย โอ้ น่าจะไม่ทันครับ เริ่มลงเม็ดแล้วครับ เดี๋ยวผมไป สักครึ่งทางครับแล้วก็ กลับ
เสื้อผ้าจะโลกเลย
นี่ครับวิ่งแล้วครับ นี่อะโวคาโด เฮ้ย หมามันจะกัดกันครับ ร้านน้ำเงี้ยวหม้อดินครับ สู้ชีวิตครับ ต้องเอามือโหนเต็นท์ไว้ครับ เดี๋ยวพาเดินไปครึ่งหนึ่งครับ แล้วก็กลับ เรามาเดินชมกันดูนะครับ ถนนวัฒนธรรมตลาดต้องชมลำปางครับ ของกินเพียบเลยครับ อ้าวตกแล้วครับ น่าจะไม่ทัน น่าจะไม่ทัน จะเปียกไหมครับนี่ เอาละครับ คนเดินเริ่มไวกันครับเพราะว่า ไม่มีร่ม น่าจะเป็นหางมันนะครับหางพายุ โอ้เขามีงานอะไรไม่รู้อ่ะ งานตีกลองกุจา โอ้เด็กเต็มเลยครับ แต่น่าจะถ่ายได้ไม่เยอะ เพราะเป็นเด็กทั้งนี้ฝนมาแล้วนี่ครับ ตรงนี้เป็นครึ่งทางนะครับถ้าไปอีกหน่อยก็เป็นโซนอาหารครับนี่ครับ ฝนลงเม็ดแล้วครับ กลับครับ เดี๋ยวผมน่าจะเดินเร็วหน่อยครับเพราะว่า มาแล้วอะ ไม่ทันครับไม่ทัน โอเคครับ งั้น ผมปิดคลิปไว้แค่นี้นะครับเจอกันคลิปต่อไปครับสวัสดีครับ